สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำ เจ้าอาวุธปืน sig Sauer รุ่น P365 นะครับอาวุธปืนในโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะมาเปิดให้ทุกท่านดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับและจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ ให้รู้จักกับเจ้า sig sauer P365 กระบอกนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นอาวุธปืนที่ได้รับความนิยม ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูนะครับแพ็กเกจที่ได้มานะครับ ไปรับมาก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้มานะครับ เป็นสติกเกอร์โลโก้ของ sig Sauer นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตัวกระบอกปืนคู่มือแล้วก็เอกสารประกอบทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ คู่มือก็สังเกตดูจะเป็นภาษาไทยนะครับข้างใน จากนั้นก็จะมีเอกสารประกอบอย่างอื่น แล้วก็มีนี่ครับสติกเกอร์ของ sig Sauer จะมีเจ้านี้ครับ แมกกาซีนหรือซองกระสุนนะครับ แถมมาให้อีก 1 อัน แถมมาให้อีก 1 อันนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ แม้ว่าปืนจะเพิ่งรับมา แต่ว่าเราก็ต้องเคลียร์เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นหลัก ความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืนนะครับ เราต้องเคลียร์ปืนทุกครั้งที่จับปืนนะครับ โอเคนะครับ กระสุนของ sig นะครับของ sig เลยที่เราสามารถที่จะ ซื้อในโครงการได้เลยนะครับ ซื้อเพิ่ม กล่องละ 1,250 บาท เขา ให้สิทธิ์ 2 กล่องต่อ 1 คน เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้า sig sauer P365 ตัวนี้นะครับ เป็นอาวุธปืนที่มีประสิทธิภาพสูง มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่อยู่ในราคาที่ ย่อมเยานะครับ ในราคา 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับ ที่กำลังสนใจ อยากจะได้ เจ้า sig sauer P365 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ จับจองแล้วก็ชำระเงินแล้วก็ไป กำหนดวันรับอาวุธปืนได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งไปรับมานะครับ ก็มีการจัดระบบระเบียบในการต่อคิวเข้ารับนะครับ แล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ ผมขออนุญาตเสียบ แมกกาซีนเข้าไป ปึ๊บนะครับ เวลาจับเห็นไหมครับ เวลาสัมผัสในการ grip เห็นไหมผมเป็นคนมือใหญ่นะ ถึงผมมือใหญ่เห็นไหมพอผมจับเข้าไปแม็กเห็นไหมแมกกาซีนจะมีตัวต่ออยู่ เสริมต่อขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเอาไว้รองรับนิ้วก้อยเห็นไหมนิ้วก้อยจะไม่ล้นนะครับ เวลา grip เราก็ grip ได้ถนัดนะครับ ใช้งาน และศูนย์นะครับ ศูนย์หน้าหลังนี่เป็น night sight นะครับ ศูนย์หน้าหลังนี่เป็น night sight นะครับ สามารถที่จะเล็ง ใน ตอนกลางคืนได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับสำหรับอาวุธปืน ราคาแค่นี้นะครับ แต่คุณได้อาวุธปืนที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ เจ้า sig sauer P365 นะครับ เป็นอาวุธปืนที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้นะครับ กับปืนในโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นปืน sig sauer รุ่น P365 นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นหลายประการเลยทีเดียวนะครับ และก็ตัวนี้แถมมาครับเป็นซองพกนอก ของยี่ห้อ sig เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาแกะกันดูอีกที มีอะไรอีกไหมลองเปิดดู นี่มีกุญแจสำหรับไว้คล้องล็อกนะครับ คล้องล็อกไว้ล็อกกล่องปืนไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูซองปืนเป็นซองพกนอกของ sig เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ดูแข็งแรงคงทนนะครับ เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองบรรจุกระสุนดูนะครับว่า กระสุนมันจะบรรจุได้กี่นัดกันแน่นะครับ กระสุนนี้ก็เป็นกระสุนยี่ห้อ sig sauer เลยใช่ไหม ใช่ sig sauer เลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยคุ้นตากัน เป็นปลอกสีทอง หัวสีทองแดง สวยยันกระสุนเลย แล้วลองมาบรรจุดูนะครับ ผมจะลอง บรรจุดูสัก 10 นัดดูก่อนนะครับ ว่ามันจะยัง บรรจุเข้าไปอีกได้ไหมนะครับ ลองบรรจุดูครับ3 4 5 6 7 8 9 10นี่บรรจุเข้าไป10 นัดแล้วนะครับ10 นัดแล้วยังเหลือนะครับ ยังเหลือ ฉะนั้นแล้ว น่าจะบรรจุได้อีก ยังเหลือนะครับผม ใส่เข้าไปอีก2 นัด บรรจุเข้าไปอีก2 นัด 11 12แสดงว่าแม็กนี้บรรจุได้ถึง12 นัดเลยทีเดียวนะครับ เห็นเล็กกระทัดรัดขนาดนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ บรรจุได้ไปถึง12 นัดเลยทีเดียวนะครับ ถ้า12 อย่างนี้ก็บวก1ในรังเพลิงอีกนะครับ12 นัดบวก1เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กระสุนก่อนนะครับ สรุปแล้วก็ตามคาดครับ ปืน ที่มีกระบอกเล็กมากแต่สามารถที่จะบรรจุกระสุนได้ถึง 12+1 เลยทีเดียวนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ ไปขออนุญาตซื้อหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อดีไหมจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับ ตอนนี้ก็ลองพิจารณาตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ